ใจ จากนามาเกือบสองปี ไล่ไปถ้าฟังซื่อๆเนี่ย
ได้แม่ไล่โลด
อยู่ราชธานีเมืองไทย เรามาร้องเพลงกัน test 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 test. น้องมด น้องมด มาฟังเพลง test test
แม่หนูไปสระผมก่อน
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเอา ลอยใจล่องลอยว่าเวคิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจซึ่งห่วงหา อาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบ่เคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินมากสตอเถื่อได้ ก็คิดใส่มากกระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าวปีสิมาจังพอกันน้อเฮาน้องสิตาวขึ้นถิ่นกระถิน
ได้ยินบ่พี่น้องได้ยินเสียงบ่
บ่ท่านได้ใส่ตู้ใหญ่ค่ะ
ใส่ลำโพงหน่อย
คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจซึ้งห่วงหา อาวร ยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบ่เคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินมากสตอเถื่อได้ ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา
เออไล่สดอ่ะ
คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายยังเด้ผู้บ่าว
คอนเสิร์ตเนี่ย
อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าวปีสิมาจังพอกันน้อเฮาน้องสิตาวขึ้นถิ่นกระถิน
อุ้ยเดนเซอร์แม่ ได้ยินอยู่บ่ ได้ยินเสียงบ่ข่าว สุดยอด
คอนเสิร์ต
ใส่ตู้น้อยพี่น้องบ่ทันได้ใส่ตู้ใหญ่
อย่าว่า
เอาแบบซอบๆก่อน โอ้ยอีหัวหมอยเอ้ย
เข้มเพลงยัง แค่แล้วเราไป
บ่อีกสาม
อีกสาม
เออให้ไม่ได้ลองก่อน
อีเข้มเพลงยังบ่เนี่ย
มักเบาเมียป่าสาวแก่งกอกแล้วก็สถานะหมอลั่
แล้วเกียงกอก กดไลค์ให้เดี๋ยวนี้
กดไลค์รัวๆโอ้ยกิน
เอาคือจอยแถอยู่ในนั้น
คุณอ่ะ
<laughs> จอยอีหลีในกล่อง กล่องจอย ก็สีซ้อมนี่มันมาซ้อมแต่คอนเสิร์ตเพลงเดียว
สอนหางเครื่องแม่ม่วนว่า
มาถ่ายคลิปให้ไหม
คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอนวอนมักบ่ผู้เบานั่น
ไหน
ไอมอด
ใส่
อืม
ใส่
ไอไอหยังก่อนแล้วซื้อหยังก่อน
ไอ้ นี่บ่
อืม
น้องเฮดดี้
จี ไอเฮ้อน้อง
น้องน้องน้อง
ได้ยินอยู่บ่ ได้ยินอยู่บ่ ตอนล้ำเรื่อง ล้ำเรื่องเพิ่นบ่ให้ไล่แต่ว่าร้องเพลงไล่ได้อยู่
กูเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
ว่าน่ะ
ครับแม่
อันร้องเพลงไล่ได้อยู่เด้เนาะ
ลองโอ้ลองแล้ววะ
แต่ว่าล้ำเรื่องบ่ให้ไล่
ว่าลังสันบ่
เออ ไล่ได้ค่ะ
ก่อนเต้ค่ะก่อนเต้
อายาวมักบ่าวเมียป่า เฮ้เฮ้ยูรีมาแม่
เด็กเสิร์ฟอ่ะ
อาแดนเซอร์เตรียม เมียอายป้าน้องอาสา เอา ยาสุเศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่อยาโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีภัยสู้ เฮ้เฮ้ ย่านแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอาอายนั่นนาของอาอายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดสิได้ให้ลองเว้าเบิ่งก่อนนา มันข้าหัวใจน้องนี่ละบ้า
แดนเซอร์
สอนหางเครื่อง ได้กับอายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลาอายจะมาสิขอเมีย เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงตายน้องสิขอเลี้ยงซอย ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอาอายนั่นนาของอาอายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดสิได้ให้ลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันข้าหัวใจน้องนี่ละบ้า
โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวอยู่
ได้กับไอ้
ได้กับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอาย จะมาจิตหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
พี่เก๋มาอย่าง ผู้ใดคือทรงโตลงแต่
เรื่องเมียเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย ตัวน้องมีงามคือเมียเก่าของอาอายนันนาของอาอายนันนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดสิได้ให้ลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันขาหัวใจน้องนี่ละบ้าว
เอ๊ะ
จบไปนี่
บ่รู้เอาฟังดนตรีก่อน
น้องมีงามคือเมียเก่าของอายนันนาของอายนันนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดสิได้ให้ลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันขาหัวใจน้องนี่ละบ้าว
เยอะแต่
ได้กับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาจิตหอดเมียเขาเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย เนื้อเพลงอย่างว่าวนแต่หมองเก่า
เฮ้อ
เนี่ย
ป้าดแดนเซอร์มาเบิ่งคนเบิ่งลอย
แดนเซอร์เนาะ
ลอยกว่าเลยวะ
สาวยูริผอมลงแล้วสวยวัสดา
อีหลี
ยูริสวยผอมพนะกล้องฉีดตัวหรือเปล่า
กล้องตัวคักๆเนาะ
กล้องตัว คุณมิ้นก็สวยค่ะคุณพยาบาลคนสวย ลูกสาวแม่ยาเนตเด้มื้อนี้
เป็น เป็นแดนเซอร์เนาะ
ปีนี้รับบทตัวโกงเต็มๆค่ะ เลิศหลาย
เข้ม
สวัสดีน้องบีม
เล่นซ้อมเป็นอย่างต่อ
บ่รู้เลยอัน
ตัว
อันเพลงที่ส่งไปเขาจะมีอยู่บ่อ่ะ
มีงามคือเมียเก่าของอาอายนั่นนาของอาอายนั่น
เอาอันเทียนนี่
เนื้อเพลงวนแต่อยู่หม่องเก่าเนาะ
ฝากเสียงล่ำครับเสียงใจ
อืม แม่น
อืม
ปากเอียงก่อนครับ
ฝากเสียงล่ำครับเสียงใจอาจารย์
แม่ จับเอาดนตรีเอา
เพลงไงวะ
ปัดยูริคนดูตั้งร้อยยี่สิบสี่
นั่นแล้ว เอิ้นเข้มข้นเขากล่องน้ำแน่พะนะ
เอาอยู่
ไม่เตยมันมัน
ติ
ไอเข้มมาเขากล้องหาเพิ่น
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
อู้ตาดำแห้ง
อุ้ยเข้มเป็นตาย่านเลยสู สาวแก่งกอก
มันยังช้ำอยู่
มีคนมาเมียนว่า
ต่อไปสาวแก่งกอกกับพี่น้องลุกขึ้นเต้น
ผู้ใดอ่ะล่ำเยือน
สาวแก่งกอก
สาวแก่งกอกเตรียมตัวอีแม่สิเต้น
อันที่อามาลงแหม
เออมีคนเม่นถามเพจ
เออ มี
เออมีคน
อยู่ดัง
คนเป็นว่า
เมียนถามว่าผู้ใดน่ะ
ผู้ใด
ผู้ใด
ว่าสั่น
จื้ออีเข้มผู้ใดผู้ใดล่ะผู้ใดผู้ใดเองหน่อยผู้
คือข่อยบ่ได้
น้องเข้มค่ะน้อง
ใด
น้องเข้มน้องเข้ม
เข้ม เข้มข้น
น้ำเข้มข้น
อันชาลีตอนนี้
ใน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 คลิปที่ล่ำโศกที่เป็นชาลี่
หมอลำหน้าใหม่
หมอลำหนาไหม
เอาเอาเต้นเต้นเต้นโอ๊ยมาพี่นี่ให้
กำลังใจรัวๆพี่น้อง
บางคนเบิ่งหลายแต่แม่
สาวแก่งกอกค่ะ
อยู่นี่พี่เฮา
มันยังแจ้ง
รถแล่นออกจากแก่งกอกจำพรแสนอาวรณ์ตอนคนฮักลาห่างน้ำตาไหลได้ยินคำอายสั่ง
พอมากลัวเขาเนี่ย
บอกน้องนางว่าอายขออำลา สาวแกงกอกนี้ขอบอกจากใจ สัญญาไว้สิตั้งใจคอยท่าเก็บเงินได้ให้อายเฝ้าคืนมา น้องสิท่าใจผู้ไป หาเงิ
เนี่ยมันจะไหนลืม
น น้องผู้อยู่สิตั้งหน้าคอยสายอายผู้ไปให้ตั้งใจหาเงิน ยามอายห่างน้องหวั่นใจเหลือเกินอย่าไปเพลินผู้สาวใหม่เด้อสาย
เออคนมาบังลาย
คำน้องสั่งอายนั่นจงจดจำอย่าลืมคำสัญญาเฮาเด้ออายส่วนตัวน้องสิตั้งอกตั้งใจ รอคอยสายมาแต่งดองสอง เอา เอาขอเสียงเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะ
เป็นกำลังใจอาจารย์นักดนตรีเนี่ย
เป็นกำลังใจให้อาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ กดไลค์รัวๆค่ะ เอ้า รถแล่นออกจากแก่งกองจำพร
เนี่ย
เหลือเกินอย่าไปเพลินผู้สาวใหม่เด้อสาย
โอ้ยร้อยหกสิบสองแล้ว
คำน้องสั่งอายนั่นจงจดจำอย่าลืมคำสัญญาเฮาเด้ออายส่วนตัวน้องสิตั้งอกตั้งใจ
ให้มันหาสองร้อย
รอคอยสายมาแต่งดองสอง เอา
แม่บอกตัวต่อดนตรี ต่อเพิ่มบอก เออเดี๋ยว ต้องหาอาจารย์
มันสั่นบ่แม่
ดัง
มันสั่นบ่
มันสั่นมาก มันสั่นคือยังคือเมาเบี้ยปลาน่ะ
มันต้องต่อต้องต่อ
คือเมาเบี้ยปลาน่ะสั่น แสดงว่าบ่ต่อ มีคนเบิ่งร้อยหกสิบสาม
บางคนก็มาเบิ่งผีบ้าบ่
มาตะลุ
บ่ บ่ทันได้เป๊ะปานใดเด้อพี่น้องนักร้องเด้อ
เพิ่งสอบเพิ่งสอบครับ
ขออภัยด้วยนะคะเพิ่งซ้อมจ้า ฝากน้องนางหางเครื่องของเราด้วยนะคะ
จ้า
แม่บอกเพื่อน
เต้น
แถวสามแถวสี่วันที่
เนี่ยวันที่เก้าเปิดวง
ตื่นเต้นคนดูเยอะก็เลย
เก้าเปิดวง
วันที่เก้าเด้อพี่น้องเปิดวง
ตื่นเต้น
กอกลางมันถือ เมนค่ะ
อยู่เกาะกลางบ้านผือจ้า
วันที่เก้ากันยา
วันที่เก้ากันยาเด้อค่ะ
Yes
มาหลายๆด้วยค่ะร้อยหกสิบคนนี่ใครมาเบิด
มาเบิดมาเบิด โอ้ย
จาก
ต่อไปสถานะหมอรำแล้วก็พบกับน้องเข้มข้นน้องยูรินะคะ
น้อง น้องนั่งหางเครื่องก็ได้เซาซ้ำมาเนี่ย
หาเครื่องเซา
เศร้าแหบๆ
หาเครื่องเซา
น้องนั่งหางเครื่องก็ได้เซา
ไอ้เข้มเหมือนโอปป้าเนาะพี่
อาจารย์
อาจารย์
น้อง
เอาคือว่าเดี๋ยว
อัน อาจารย์เต้ยเราก็เลยต่อดนตรีแม่นบ่แค่นี้แม่นบ่
เป็นหัวเป็นหัวหยองผมรอนมาม่า
มันสั่นแหมสองนาทีหนึ่ง เพลงนี้เมื่อกี้นี่ อืม แล้วเขียนมาเท่านี้เห็นบ่
มาเด้อมาเด้อค่ะ
มันสองนาทีหนึ่ง
ไปแน่นอนจ้า
บอกให้เราอันเฮียดนตรีอีกรอบนึงนะ
ได
ป้าตา
้กับ
ไปแน่นอน
ดำแห้ง
อายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิด
จ้าสัตว์ จำมา
มันสิย้อนมองใดอาจารย์
ฮอด
เส้นโตแคร์ด่วนๆ
ลองลองแม่ลองลองคนนี้เหรอ
อีกท่อนหนึ่งก็เพิ่มอีกนาทีหนึ่ง
ของอายนั่นนาของอายนั่นนา
ทุ่มแดนแล้วขอบคุณแม่มวนค่ะ
จุ่มแดน
เริ่มมาอีกรอบนึงแล้วก็จบเลย
ต้องมีมาไล่ให้แดนด้วยเนาะ
บ่ย้อนอีก
ย่านตายเจียมจน
คุยกับเพื่อนแน่คุยกับเพื่อนแน่
ไปล่ะ
ย่านตายเจียมจน
ย่านตายเจียมจน
ผู้ใดวะ
นี่เด้
คือใคร
เต่าน้อย
มันยังไม่ มันยังไม่ มันยังไม่นั่นหรอกมันยังช้ำอยู
โอ้มันยังบวมๆอยู่
มายัง่ช้ำอยู่ค่ะ
ต้องรอสักหน่อย
สิบหกสิบเจ็ดมือนี่ล่ะ
อืม
สิบเจ็ดมือ
เปิดพวกนี้ละเป๊ะพอดี
ยูริขอเพลงนี้ยังนี่
น้องนางหางเครื่องเฮาหุ่นดีบ่คัก
ขึ้นแทนแฟนเก่า
สิกะเลยกะเลย
คน
บ่
เซาซ้ำน้องนั่งกะเลยเซา
สวย ดาวไล่หมายเลขหนึ่งได้เนี่ย
แฟนเก่าลองวางไหนวะ
ยูริยังไง
พี่น้อง
ขึ้นแทนแฟนเก่าลองวางไหนวะ
จาก
สิลบให้เกลี้ยงมี
ต้องค่ายตะขาบ
ลิ้น
เออจะลืมให้
จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทนเป็นแฟนเก่
ปาดร้อยห้าสิบ
เพื่อนเห็นเพื่อนเห็น
าลืม
กว่า
เพื่อน
ยังอีกบ่
เพิ่นเบิ่งนอนน้องยูริซื่อดอก
ขึ้นแทนแฟนเก่าลองไว้หน่อย
อีกหนึ่งรอบ
สถานะหมอลำสถานะหมอลำ
เอาสถานะหมอลำพี่น้อง ยูริลูก
เออ ก้อนเสิร์ฟจ้า ก้อนเสิร์ฟสาว
แดนเซอร์แดนเซอร์ฟอนเซอร์พร้อม สถานะหมอลำ เบิ่งกันยาวๆพี่น้อง ยาวบ่ยาวจะสิเพลงสุดท้ายแล้ว ก่อนละท่อนแรก
สาวหมอลำมันคนมีกรรมตามมา ก็คือน้ำตา ว่าที่ไม่ยากก็บ่เห็นใจ เป็นศิลปินฝากชีวิตไว้กับไม่
มวน
ลำบากยากไรนั่งไปนอนไป กับรถหมอลำ เพลงใหม่เด้อพี่น้องเพลงใหม่ เอาจวดพี่น้อง
อ่า
ก็มวนแถดนตรีนะ
มวนเพลงนี้มวน
ดนตรีก็มวนแถ
ดนตรีสดอะมวนเพลง
แม่น
ว่าดนตรีคือมวนแท้ คือแม่คือแม่เน็ตบ่คะ
ดนตรีสดม่วนคักเพลงนี้
ว่า
แม่ อายรับบ่ได้ ลูกสะพายเต้นกินลำกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดินเพิ่นตัดสิน บ่มีค่าพอ แข่งคิดแข่งเหงา อกอ่างเอาหัวใจเดนอ สายปานหาขาดคอลอมีแต่ความงอกับชีวิตรายวัน เมื่อได้โซกเข้าข้างศรัทธาจ้างรายได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีลำใส่ดนตรีส่งเสียงขับขาน บางวันกล้ำกลืนเห็นคณะอื่นเพิ่นขี่รถผ่านความรู้สึก
ว้ายร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เยือกเย็นสถาน
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำตาไหลผ่านหาศอกหั
ห้า ร้อยแปดสิบแล้ว
วใจ นะหมอลำ มันก็พอสำนีเฮ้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 อยู่หน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย ออกหน้าเวทีพาตีแตกเหอะไปลักเกิบโมไซ
แตกแล้วที
หน้าหานคือมองอาศัย หลบมุมพักไม่ก่อนไปยิ้มส่งแฟน ก็ขาดสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอ
ออกจากแล้วจ้า
คอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออย่างจนสิ้นแลน เมื่อใหัวใจอกอังแคนก่อนลำบ่แม่นก็ต้องขออภัย เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาหากินเลย ตาหากิน ตาหากินแม่ จังหวะโดนตีซอยแม่
สถานะหมอลำมันก็พอสำนีเฮ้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 ออกหน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย ออกหน้าเวทีพาตีนแตกเหือบไปลักเกิบโมใส ไต่ห่านคือมองอาศัยหลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟนเอ้า ก็ขาดสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจอนสิ้นแลน เมื่อใดหัวใจอกอังแคนก่อนรำบ่แม่นก็ต้องขออภัย เฮ้เฮ้เฮ้ ฝากไว้ในเด้อช่องหัวหน้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามด้วยนะคะ อ่ะต่อไปพ่อกับน้องยุริค่ะ
เจ็บจน
น้องเข้มข้นค่ะ
เอา
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยเป็นนี้ไว้ก่อนได้จ้า
มวนขนาดดนตรีสด
ร้อยแปดสิบเจ็ดคน
ดนตรีสดเพลงนี้ม่วนม่วน
แค่ดนตรีสดเพลงนี้คือมวนวะ
แม่เลือกเพลงไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดสักเพลง
ไม่ผิดไม่ผิด ม่วนเบิร์ดเพลงแม่เพลงแม่เน็ตปีนี้
เนี่ย <laughs> ขอบคุณหัวหน้าหน่อยด้วยจ้า
พืชลอยแปดปีคนวันนี้แม่น้องแม่
ไปเข้าฉากก่อน
ไปเข้าฉากบ๊ายบายค่ะคุณแม่ค่ะบ๊ายบายคุณแม่หน่อย
บ๊ายบาย ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วย ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้อง อันอีเมไปเข้าฉากก่อน เศร้าแล้ว ไล่ต่อไปเบิ้งน้องเข้มข้นต่อเด้อพี่น้องเด้อ น้องเข้มข้นกำลังไล่อยู่ อีเมลแล้วแล้ว
เทสทดสอบ
บ๊ายบาย ขอบคุณแฟนคลับทั้งเบิดทุกคนเด้อที่เขามาเบิง อีเมลไปเข้าฉากก่อนบ๊ายบาย